เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเราเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบ หมดแรงเลย ทั้งๆที่วันนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัสเลย แต่มันเหนื่อยใจ เหนื่อยกับการต้องคอยอธิบายตัวเองตลอดเวลา เหนื่อยกับพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจเรา
อืม เป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีเลยครับ มันคือความเหนื่อยที่ไม่ได้มาจากเรื่องภายนอกเลยนะ แต่มันเกิดจากสงครามข้างในใจเราเอง คือเป็นการเอาพลังงานทั้งหมดไปทุ่มกับการพยายามจะควบคุมสิ่งที่เอ่อมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยสิ้นเชิง นั่นก็คือความคิดและความรู้สึกของคนอื่น เหมือนเราพยายามจะไปจัดสวนในบ้านของคนอื่น ทั้งๆที่สวนบ้านเราเองยังรกอยู่เลย
โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ จัดสวนในบ้านของคนอื่น และนี่คือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา เป็นบทความที่เสนอแนวคิดที่เรียบง่ายมากๆ แต่พอได้อ่านแล้วรู้สึกเหมือนมีคนมาตบไหล่เบาๆ แล้วบอกว่าพอแล้วก็ได้นะ แนวคิดนี้มีชื่อว่า The Let Them Theory ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมาสำรวจกันว่า แค่การปล่อยให้บางอย่างมันเป็นไป จะช่วยให้เรากลับมามีพลังและสงบสุขกับตัวเองได้ยังไง และที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่การปล่อยพวกเขานะคะ แต่มันมีอีกครึ่งที่สำคัญมากๆ คือ ปล่อยให้ฉันด้วย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยความเหนื่อยล้าที่ว่านี้กันก่อนเลยดีไหมครับ ว่ามันเริ่มต้นมาจากตรงไหนกันแน่
ได้เลยค่ะ ในบทความเขาเล่าถึงสถานการณ์คลาสสิกเลย คือตอนที่เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกับความคาดหวังของคนอื่น เช่น ลาออกจากงานประจำมาทำตามความฝัน หรือแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการปฏิเสธคำชวนไปเที่ยว แล้วเราก็ใช้เวลาเป็นวันๆ หรืออาจจะหลายคืนนอนไม่หลับ คิดวนอยู่ในหัวว่าจะอธิบายให้เขาเข้าใจยังไงดีนะ
คิดหาคำพูดเป็นร้อยเป็นพันประโยคเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ดิฉันเคยเป็นนะ แค่เรื่องเริ่มกินคลีนจริงจัง และเพื่อนไม่เข้าใจ หาว่าเราดัดจริต โอ้โห ใช้พลังงานอธิบายเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยว่ามันดีต่อสุขภาพยังไง แต่สุดท้ายเขาก็ยังมองว่าเราเรื่องเยอะอยู่ดี กลายเป็นเราเหนื่อยเองฝ่ายเดียวเลย วนอยู่ในหัวว่า ถ้าเขาเข้าใจเราจะรู้สึกดีขึ้น
นี่คือกับดักทางความคิดที่ทรงพลังมากครับ ในทางจิตวิทยา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรากำลังเอาความสงบสุขทางใจหรือ peace of mind ของเรา ไปผูกไว้กับการยอมรับหรือ validation จากคนอื่นแบบเต็มๆ
อ๋อ
ครับ เรากำลังยื่นรีโมทคอนโทรลความรู้สึกของเราให้คนอื่นถือ แล้วก็หวังว่าเขาจะกดปุ่มที่ทำให้เรามีความสุข ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเราไม่มีทางควบคุมความคิดของเขาได้จริง ๆ ยิ่งพยายามอธิบาย ก็เหมือนยิ่งเติมน้ำลงในถังที่มันรั่วอยู่แล้ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม มีแต่เราที่หมดแรงไปเรื่อย
จริงค่ะ มันคือวังวนที่ดูดพลังสุดๆ เลย แล้วพอเราเหนื่อยมากๆ เนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่บทความเสนอทางออกด้วยคำง่ายๆสองคำว่า let them หรือปล่อยพวกเขาไป
ความสัมพันธ์แบบหยาบคายนะครับ
ใช่ค่ะ บทความย้ำเรื่องนี้มากๆ มันไม่ใช่การผลักไสหรือทำตัวเย็นชา แต่เป็นการยอมรับความจริงข้อหนึ่งอย่างมีสติว่า คนอื่นมีสิทธิ์ที่จะคิด รู้สึก หรือเลือกในแบบของเขา และในขณะเดียวกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องแบกรับความคิดหรือความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นของเราทั้งหมด
ที่พูดมาเรื่องการยอมรับความจริงนี่สำคัญมากครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมอง จากการพยายามเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ ไปสู่การเป็นผู้สังเกตการณ์อย่างเข้าใจ เรายอมรับว่าเราควบคุมรถของเขาไม่ได้ เราทำได้แค่ควบคุมรถของเราเองให้ดีที่สุด การทำแบบนี้ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการเลือกอย่างชาญฉลาดที่จะสงวนพลังงานทางอารมณ์ของเราไว้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ
แต่ในทางปฏิบัติมันยากมากเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคนที่ผิดหวังในตัวเราคือคนใกล้ชิดอย่างพ่อแม่หรือเพื่อนสนิท การจะบอกตัวเองให้ let them หรือปล่อยพวกเขา มันไม่รู้สึกเหมือนเรากำลังเห็นแก่ตัวหรือทอดทิ้งพวกเขาไปหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลจริง ๆ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ การ let them ไม่ใช่การบอกว่า ฉันไม่แคร์ความรู้สึกของคุณ แต่เป็นการบอกกับตัวเองว่า ฉันแคร์ความรู้สึกของคุณ แต่ฉันไม่สามารถรับผิดชอบความรู้สึกของคุณได้ ความคาดหวังหรือความผิดหวังของเขา เป็นสิ่งที่เขาต้องจัดการเอง เหมือนกับที่ความรู้สึกของเรา เราก็ต้องจัดการเอง นี่คือการสร้างขอบเขตส่วนบุคคล หรือ personal boundaries ที่ดีต่อสุขภาพครับ มันคือการรักตัวเองพอที่จะไม่ยอมให้ความรู้สึกของเราถูกกำหนดโดยคนอื่น และก็เคารพคนอื่นพอที่จะปล่อยให้เขาได้จัดการความรู้สึกของเขาเองเช่นกัน
อ๋อ พออธิบายแบบนี้แล้วเข้าใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ มันคือการแยกแยะว่าอะไรคือส่วนของเรา อะไรคือส่วนของเขา ในบทความมีตัวอย่างที่พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ เช่น ปล่อยให้เขาไม่เข้าใจในการตัดสินใจเปลี่ยนสายงานของเรา ปล่อยให้เขาผิดหวังที่เราเลือกจะใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนอยู่บ้าน แทนที่จะไปปาร์ตี้ หรือปล่อยให้เขาคิดว่าเราเปลี่ยนไป เพราะเราเริ่มปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ต้องการทำ
ตัวอย่างเหล่านี้มันจี้ใจดำดีนะครับ เพราะมันคือสถานการณ์จริงที่เราเจอได้ทุกวัน การปล่อยให้เขาผิดหวัง ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่มันคือการยอมรับว่าเราไม่สามารถเป็นทุกอย่างที่ทุกคนคาดหวังได้ และนั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆครับ การพยายามทำตามความคาดหวังของทุกคน คือตั๋วเที่ยวเดียวสู่ภาวะหมดไฟเลยครับ
โอเคค่ะ พอเราปล่อยพวกเขาไปแล้ว มันเหมือนเรายกของหนักออกจากบ่าเลยนะ มันเกิดเป็นพื้นที่ว่างๆ โล่งๆ ขึ้นมาในใจจริง ๆ ด้วย แต่ก็แอบกังวลนิดหน่อยนะคะว่า ถ้าเราไม่เอาอะไรไปเติมในพื้นที่นั้น สุดท้ายมันจะกลายเป็นความรู้สึกว่างเปล่าหรือโดดเดี่ยวไปหรือเปล่าคะ
นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของทฤษฎีนี้เลยครับ และเป็นสิ่งที่ทำให้แนวคิดนี้สมบูรณ์ เพราะถ้ามีแค่ let them มันอาจจะจบลงที่ความรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่ว่าจริง ๆ ก็ได้ แต่มันมีอีกครึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งบทความเรียกว่า let me หรือปล่อยให้ฉัน
Let me ปล่อยให้ฉัน
ใช่ครับ ถ้า Let them คือการสร้างพื้นที่ว่างทางความคิดและอารมณ์ ด้วยการหยุดใช้พลังงานไปกับการจัดการความรู้สึกของคนอื่น Let me ก็คือการตัดสินใจอย่างมีสติ ว่าจะใช้พื้นที่ว่างที่เพิ่งได้กลับคืนมานั้นทำอะไรเพื่อตัวเอง มันคือการหันพลังงานที่เคยกังวลกับคนอื่น กลับมาดูแลตัวเอง
เดี๋ยวนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนมีอะไร spark ในหัวเลย มันคือการเปลี่ยนคำถามใช่ไหมคะ จากเดิมที่ถามว่าฉันต้องทำยังไงให้เขาพอใจ ไปเป็นคำถามใหม่ที่ว่า แล้วตอนนี้ฉันต้องการอะไร
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากสภาวะของการตอบสนอง หรือ reactive ต่อสิ่งเร้าภายนอก ไปสู่สภาวะของการริเริ่ม หรือ proactive จากความต้องการภายใน เมื่อเราไม่ต้องคอยกังวลว่าคนนั้นจะคิดยังไง คนนี้จะรู้สึกยังไง เราจะมีพลังงานและสติปัญญาเหลือพอ ที่จะได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นว่า ตอนนี้ร่างกายฉันเหนื่อยนะ อยากพัก หรือตอนนี้ใจฉันวุ่นวายจัง อยากอยู่เงียบๆ
บทความก็เชื่อมโยงตัวอย่างได้ดีมากเลยค่ะ อย่างตอนที่เรา let them ไม่เข้าใจเรื่องการเปลี่ยนงานของเรา แล้วเราก็อาจจะ let me ปล่อยให้ฉันได้ลองผิดลองถูกกับเส้นทางใหม่นี้อย่างเต็มที่ หรือตอนที่เรา let them ผิดหวังที่เราไม่ไปปาร์ตี้ เราก็ let me ปล่อยให้ฉันได้ชาร์จแบตอยู่บ้านเงียบๆ ดูหนังที่ชอบ หรือตอนที่เรา let them คิดว่าเราเปลี่ยนไป เราก็ let me ปล่อยให้ฉันได้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกและความต้องการของตัวเองจริงๆสักที
เห็นไหมครับว่ามันเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบแค่ไหน การปล่อยพวกเขาหรือ let them คือการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นภายนอก ส่วนการปล่อยให้ฉันหรือ let me คือการอนุญาตให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระในพื้นที่ที่ถูกปลดปล่อยนั้น มันคือการกลับมารับผิดชอบความสุขและความสงบของตัวเองอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พอเข้าใจหลักการแบบนี้แล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยค่ะ แต่คำถามคือ แล้วในชีวิตจริง เวลาที่เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดกำลังจะอ้าปากอธิบายยกใหญ่ เราจะดึงสติตัวเองให้ใช้หลักการนี้ได้ยังไงคะ
บทความแนะนำวิธีที่เรียบง่ายแต่ได้ผลมากครับ เขาบอกว่า ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่อยากจะอธิบาย อยากจะแก้ไขความเข้าใจผิด หรืออยากจะปกป้องตัวเองอย่างสุดชีวิต ให้ลองหยุดนิ่ง ๆ สักครู่
แค่หยุดก่อน
ใช่ครับ แค่หยุด หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้สักสามครั้ง การหยุดและหายใจนี้สำคัญมากนะครับ มันเหมือนการกดปุ่ม pause ให้กับปฏิกิริยาอัตโนมัติของเรา มันสร้างช่องว่างเล็กๆ ขึ้นมาระหว่างสิ่งเร้า เช่นคำพูดที่ทำให้เราไม่พอใจ กับการตอบสนอง คือการพร่องอธิบายออกไปทันที ช่องว่างสั้น ๆ นี้แหละครับ คือพื้นที่ของสติ
พอเรามีสติแล้วทำยังไงต่อคะ
ในช่องว่างนั้นให้ถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ครับว่า เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ฉันควบคุมได้จริง ๆ หรือไม่ ความคิดในหัวของเขาเป็นสิ่งที่ฉันจะเข้าไปจัดการได้จริงหรือ ถ้าคำตอบที่ดังขึ้นมาในใจคือไม่ เราก็แค่บอกกับตัวเองเบาๆว่า let them ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไป แล้วก็เปลี่ยนโฟกัสกลับมาที่ลมหายใจของเรา หรือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแทน
ฟังดูเหมือนง่าย แต่ตอนทำจริงคงต้องฝึกฝนน่าดูเลยนะคะ
แน่นอนครับ มันคือทักษะที่ต้องฝึกฝนเหมือนกับการเล่นกีฬา หรือเครื่องดนตรีเลย ในเชิงจิตวิทยาแล้ว แนวคิดนี้สอดคล้องอย่างยิ่ง กับหลักการสำคัญในแนวทางบำบัดที่เรียกว่า Acceptance and Commitment Therapy หรือ เอ ซี ที ซึ่งหัวใจของมันก็คือ การยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และเลือกมุ่งมั่นทำในสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าของตัวเอง การพยายามเปลี่ยนความคิดของคนอื่น มันจัดอยู่ในหมวดแรกเลย คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ การ let them จึงเป็นการฝึกยอมรับความจริงข้อนี้ เพื่อเอาพลังงานกลับมาทำในสิ่งที่เราทำได้ คือการ let me นั่นเอง
ในบทความยังอ้างอิงผลการวิจัยด้วยนะคะ ที่พบว่าคนที่ฝึกฝนการยอมรับแบบนี้ได้ มักจะมีความทุกข์ทางใจน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าไม่ใช่เพราะชีวิตพวกเขาง่ายกว่าคนอื่นนะ แต่เพราะพวกเขาเลิกเอาพลังงานไปสู้ในสงครามที่ไม่มีวันชนะต่างหาก
ถูกต้องครับ ลองนึกภาพว่าพลังงานทางใจของเราในแต่ละวัน มีจำกัดเหมือนแบตเตอรี่มือถือ การพยายามไปเปลี่ยนใจคนอื่น หรือกังวลว่าเขาจะคิดยังไง มันก็เหมือนการเปิดแอปที่กินแบตหนักที่สุดทิ้งไว้ตลอดเวลา พอเรารู้จักที่จะเข้าไปปิดแอปนั้นเสีย หรือ let them เราก็จะมีพลังงานเหลือไปทำสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ นั่นคือส่วนของ let me ครับ
เดี๋ยวนะคะ พอฟังมาถึงตรงนี้ ดิฉันเพิ่งคิดได้อย่างหนึ่ง ประโยคในบทความที่บอกว่า บางทีชีวิตอาจไม่ได้ต้องการคำตอบใหม่ๆ แต่อาจต้องการแค่การวางคำถามบางคำลง โห ประโยคนี้มันโดนมากเลย มันเหมือนกับว่าเราเหนื่อยเพราะเราพยายามแก้โจทย์ผิดข้อมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นคมมากครับ เราตั้งคำถามผิดมาตลอด เราถามว่าทำยังไงเขาถึงจะเข้าใจเรา ทำยังไงเขาถึงจะยอมรับเรา ซึ่งเป็นคำถามที่คำตอบมันอยู่นอกตัวเราทั้งหมด การวางคำถามเหล่านี้ลง ก็คือการ let them ในรูปแบบที่ลึกซึ้งที่สุดนั่นเอง เราเลิกหาคำตอบจากคนอื่น แล้วหันกลับมาหาคำตอบจากข้างใน
งั้นก็หมายความว่า The Let Them Theory ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ได้ทุกปัญหาความสัมพันธ์หรือทำให้ความขัดแย้งหายไปเลย
ไม่ใช่เลยครับ บทความเน้นย้ำว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่มันคือเครื่องมือในการสร้างพื้นที่ว่าง หรือ space ให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง และฟังเสียงข้างในของเราจริง ๆ สักครั้ง
คำว่าพื้นที่ว่างนี่น่าขยายความต่อนะคะ มันคืออะไรกันแน่
พื้นที่ว่างในที่นี้คือพื้นที่ในใจที่ปราศจากเสียงรบกวนครับ ลองนึกภาพห้องที่เต็มไปด้วยเสียงคนคุยกันจ่อแจตลอดเวลา เราจะไม่ได้ยินความคิดของตัวเองเลยใช่ไหมครับ แต่พอเรา let them เราเหมือนค่อยๆ เชิญเสียงเหล่านั้นให้ออกไปจากห้องทีละเสียงสองเสียง จนในที่สุดห้องนั้นก็เงียบลง ในความเงียบนั้นเอง เราถึงจะมีสติปัญญาพอที่จะได้ยินเสียงที่แผ่วเบาที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุด นั่นก็คือเสียงของตัวเราเองที่อาจจะกำลังบอกว่า ฉันเหนื่อยจัง ฉันอยากพัก หรือฉันมีความสุขกับสิ่งนี้นะ
โห เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ จากจุดเริ่มต้นของความเหนื่อยที่เกิดจากการพยายามควบคุม ไปสู่การปลดแอกตัวเองด้วยคำว่า Let Them และสุดท้ายคือการกลับมาโอบกอดหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยน ด้วยคำว่า Let Me มันคือวงจรที่สมบูรณ์ของการกลับมารักและเคารพตัวเองจริง
ใช่ครับ มันคือการย้ายศูนย์กลางของอำนาจกลับมาไว้ที่ตัวเอง เราเลิกมอบรีโมทคอนโทรลความรู้สึกของเราให้คนอื่นถือ แล้วหยิบมันกลับมาอยู่ในมือของเราอีกครั้ง
ๆ งั้นถ้าจะสรุปให้สั้นที่สุดก็คือ Let them คือการเลิกเป็นรปภเฝ้าความคิดคนอื่น ส่วน Let me คือการกลับมาเป็น ซี อี โอ บริหารความสุขของตัวเอง แบบนี้ได้ไหมคะ
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมและเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยครับ ใช่เลย เราเปลี่ยนบทบาทจากคนที่คอยแต่จะตอบสนองและป้องกัน มาเป็นคนที่กำหนดทิศทางชีวิตและความรู้สึกของตัวเอง
พอได้เจาะลึกแนวคิดนี้กันมาทั้งหมด ดิฉันรู้สึกว่ามันเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ และเพื่อเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ดัดแปลงมันจากเนื้อหาในบทความ เพื่อให้ผู้ฟังได้นำไปสำรวจกับตัวเองต่อนะครับ บทความนี้เสนอให้เราลองวางคำถามบางคำลง เพื่อสร้างพื้นที่ว่างให้กับใจคำถามที่น่าสนใจก็คือ มีความต้องการการยอมรับจากใครหรือเรื่องอะไรที่เราแบกไว้อยู่ตอนนี้ ที่เราพอจะลองวางมันลงได้บ้างในวันนี้ เพื่อสร้างพื้นที่ว่างเล็ก ๆ นั้นให้กับตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ อาจจะเป็นแค่เรื่องเล็ก ๆ ที่คอยกวนใจเราอยู่ ลองหาเรื่องนั้นให้เจอ และกระซิบกับตัวเองเบาๆว่า let them แล้วตามด้วย and let me ดูนะครับ